ต่อไป
ไม่
คือทางนี้
พี่ตุ้ย
เราไปข้างนอกแล้ว
น้ำหนักเท่าไหร่
โอ้ หนึ่งสองสาม
หกสิบเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสาม
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามใครให้ข่าววันนี้ไหมคะเราจะปิดประตูเจ็ดสิบสามนะ พี่ตุ้ยเฉลย
เจ็ดสิบสามครับ
สี่คะแนนแล้วพี่
ภรรยาเขาหรือเปล่า
เล่นเล่นไปเรื่อยๆบอกสี่แล้วอ่ะเมียแน่แล้วก็จะมาปิดบังว่าใคร
เป็นข่าวแน่
ดูแลค่าตัวเจง
ถามอีกครับอีก
คำถามข้อต่อไป ภูมิลำเนา ของพี่ตุ้ย
นั่นนี้
ภูมิลำเนา ของพี่ตุ้ย อ่ะตรงนี้พอก่อน
ถ้าเกิดสีหมด
ถามมีว่าตรงนี้พอก่อน
เราต้องไปหาข้างนอก
คำถามมีอยู่ว่า ที่เขาพูดกันว่า ตุ้ยเก้านิ้ว จริงหรือไม่
จริงนิกกี้
รองเท้า
ไม่จริงก็เป็นสิบนิ้ว
เฮ้ย จะยังในบ้านหลังเนี้ย ไม่ไหวแล้วกูเปิดแล้วเนี่ย
ไปข้างนอกไป
ในบ้านมีกบด้วยนะเนี่ย
ไหน
กบ
ก็เดี๋ยวเราไปไปทางข้างนอกนะครับแล้วก็บางส่วนเก็บงานนิดหน่อย
อ๋อทาภายนอก
ตามตาม
ไปทาภายนอกกัน
ไม่มีเข้าให้ให้คน
มา ต่อไป
ก็เหลือคนที่อยู่เดี๋ยวเราไปทางนอกนะครับแล้วก็อาจจะอยู่แค่สองสามคนเก็บเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
เพราะถ้าเกิดจะทาภายในต้องไปสีติอารีก่อน
ไม่ตรวจ
ทาถึงตัวตัวฝ้าเลยป่ะไอตัวนี้เลยป่ะ ใช่ป่ะ
ผู้เชี่ยวชาญว่ะ ตุ้ยได้ข่าวว่าพี่ตุ้ย
เอากระบะเอากระบะสีไปด้วยนะครับ
เอารถเก๋งไปด้วย
พอแล้วครับพอแล้วครับ
คิวเป็นคนมีปัญหามากถามมาทั้งวันเลยเนี่ย
ใช่
ฮะ
ใช่
ถามเนี่ยถามมาเลย ไม่มีแล้วเหรอ
ช่วยคิดคำถามในแฟนพันธุ์แท้หน่อย
เออเดี๋ยววะ แบกแบกมัน
ตัวนี้ของของด้านข้างนะคะ เพราะมันเลอะอยู่แล้วใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเก็บงานอีกเลย
พี่เอเอาแว่นมา แม่งตาหลี่อ่ะ ไม่เป็นไรเดินออกมาแล้วระวังทิ่มตาเดี๋ยวตลก โอ้ย
งั้นงั้นพี่เอากระบะปูนกระบะกระบะ
ฟ้าฟ้ามานี่มา มาเนี่ยเดี๋ยวให้พี่เขาเทสีเพิ่ม
ก็ก็ได้ครับพี่ ไม่เรียก
พี่สีไหนครับพี่
สีอยู่ข้างนอกเลยครับ
มันจะกระเซ็นมาโดน เวลาเราปิ้ง
พี่ยุทธ เติมพี่พี่จอนเติมสีหนะครับ
นี่ครับ
อาสา
พี่ดันหน่อย
ไปประจำผนังเลยครับคุณที่มี
ไม่พี่ดันอะไรนี่
พี่ยุทธเอ้ยพี่
โอเค
ตรงนี้
เฟิร์น
วัสกร
เฟิร์น
เออทำงานอยู่
ขาดเฟิร์นไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ เฟิร์น อยู่ไอคิวจะได้กันแล้วเนี่ย
อ่านี่เขามีแฟนเพลงอะเนี่ย ธีรพัฒน์
ไอ้นี่เล่นสูงเล่นบอสตัวเอง
อย่าเล่นบอสกู
เจ้าไม่รักกันนะให้เธอได้เอาไปสู่ของฉันได้
มึงร้องตั้งแต่เช้ามึงไม่ร้องถูกเลยสักประโยค
ทำงานต่อลูกช่วยกัน เรียกทำไม มาแล้วเนี่ย
หืม
ข้า ข้าเป็นบาทรับใช้เจ้า ข้ามาหาเจ้าแล้วข้าเจ้าฆ่าสามีของข้าเจ้าเอง
อ๋อ
โอ้พาพงหมาเมือง
บอกว่าคุยกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเรียกแล้วนะ ข้าเจ้าฆ่าสามีของข้าเจ้าเอง
เฟิร์น เฟิร์น
ขาดมันไม่ได้นะ มันขาดไม่ได้จริง
ตัวร้าย
แล้วแต่เราเก็บให้เนียนๆไงเดี๋ยวเก็บที่
เอาไม้ออก
ลูกโป่งเขาทาสีเสร็จแล้วเนี่ย
ไปไหนวะเนี่ยกลับแล้วเหรอ รอรออยู่นะรออยู่เนี่ยไม่ได้ใส่ เรื่องมาทาสีนะของแก ไม่เห็นเป็นไรเลย อ้างก็อ้าง ว่าอะไรนะว่าอะไรใส่เสื้อขาวเลยอ่ะเกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับสีเสื้อหรอก ก็อ้างเขา บอกว่าไม่เกี่ยวกับสีเสื้อ ใครพี่วัน เฮ้ยพี่พี่พี่
อืม เหลือ ยังไม่สิง แรง
ค่าที่รักเลม
เดี๋ยวหัก ไปท้องเนี่ย เขี่ยเขี่ย
เดี๋ยวไม้หัก หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีแล้วสี
พี่เตียไม่ยอมผมได้เปล่า สีนี้กำลังอินเทรนด์
อินเทรนด์ ใจเย็นใจเย็น
มาพอดีสีหมด สวยไหม แม่แม่ลงเป็นชุดเลย ใส่เป็นชุดเลย มาดู
ไปคุยกับพี่ตุ้ยต่อว่า ไม่ได้รับเรื่องไปแล้ว